ก่อนอื่นนะครับ ผมฟังข้อมูลจากคุณหมอนะฮะ อะไรก็ช่างในร่างกายเราถ้ามันมีสองอย่าง อีกอย่างหนึ่งมันเสียไปอีกอย่างมันจะทดแทนได้ แต่อะไรก็ช่างที่มีเพียงแค่อันเดียวเนี่ย เราต้องรักษาดีครับ มันมีแค่อันเดียว
ครับ อันนี้พูดถึงตับนะฮะบางคนคิดไปไกลอ๋อมองตับมองแค่
กระเทือนกระทบกับ ทุกอนูหมด
ครับ
นะขาดจมูกไปก็หายใจไม่ได้ ฉะนั้นแล้วสำนึกไว้นะครับนะฮะมันมีเพียงแค่อันเดียว
<laughs>
และการที่เรา มีโครงการนี้เกิดขึ้นมา เราไม่ทำเพื่อใครนะครับเราทำเพื่อตัวเราเราทำเพื่อตัวเอง ทำให้มันฟื้นฟูขึ้นมา สิ่งหนึ่งคือผมพยายามจะบอกตัวเองว่าเออทำไมมันหยุดไม่ได้เพราะสังคมเพื่อนฝูงเยอะมากแต่ทั้งลูกทั้งเมียก็บอกว่าอยากจะได้ของขวัญชิ้นนี้ ผมก็มีโครงการว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้รอลูกเมียมาขอหรอก ก็ ใจ อยู่ที่ใจแล้วบอกตัวเองว่าเออ เราควรจะงดแรกๆควรจะงดเข้าพรรษาก่อนแต่พอมาคิดทีก็ได้ไหนในเมื่อมันงดเข้าพรรษาไปแล้วอะแล้วพอออกพรรษาเรามากินอีกมันน่าเสียดายเวลาที่เรางดไปอ่ะ ก็เลยมี แต่งเพลงขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเลิกเหล้าเลยแหละ แต่งเพลงขึ้นมาเพราะแต่งเพลงภาพโครงการนี้ก็เข้ามามันเหมือนเฮ้ยมันประจวบเหมาะมากเลย
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนั้น ผมเพื่อนฝูงเยอะมากเมื่อก่อนเคยกินเยอะ กิน6 คน6 คนกิน2 กลม
อืม
เมียก็บอกให้คุณพ่อเบาหน่อยผมก็เลยเบา จาก6 คนก็มากินแค่3 คนก็2 กลมเหมือนเดิม
เออ
แล้ว มันก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่มาพอมีโครงการนี้ผมก็เริ่มบอกที่บ้านแล้ว บอกเมียว่าคุณแม่
อืม
วันนี้ใครโทรมาอะไรมานะบอกคุณพ่อไม่อยู่ไปต่างจังหวัด
อืม
เรามีวิธีสกัดเพื่อนฝูงก่อน นะแล้วเราก็บอกตัวเองว่าเฮ้ย เพื่อนชวนเนี่ย เพื่อนชวนอ่ะ เราปฏิเสธได้
อืม
แต่ถ้าเราชวนเพื่อนนี่ดิ นี่ใจเราไง
เออ
ใช่ป่ะไอ้เพื่อนชวนเฮ้ย ไม่ว่างว่าติดงานบุรีอัดรายการ นะปฏิเสธได้แต่ไอ้ชวนเพื่อนนี่ดินี่สำคัญ
อืม ครับ
ใจนี่แหละใจ
เออใจ
ถ้าแล้วอยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ว่ามันจะลงแดงมันจะวุ่นวายเกิดหงุด
มโนไปเอง
อืม
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะหงุดหงิดเดี๋ยวจะขวางหูขวางตาผมว่านะหาอะไรทำดีกว่า
อืม
หาอะไรทำเอาเวลา ผมทานนะครับ ถั่วเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ ตีละ1,000
อืม
1,000
ครับ
แล้วคิดดูถ้าหยุดวันละพันเนี่ย เดือนเท่าไหร่ละ30,000
30,000
เดือนละ30,000 3 เดือน90,000เดี๋ยวผมจะลองหยอดกระปุกดู หยอดหยอดหยอดดู
เออ อันนี้เป็นวิธีการนะฮะ
เหมือนกับเรากินเหมือนเดิมแหละ แต่เรากินความสุขหยอดวันละพันวันละพันพัน3 เดือน90,000นี่มีเงินเม้มเมียได้90,000แล้วเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> เอาเงิน90,000ไปซื้ออะไรสักอย่างให้ลูกให้เมีย เนี่ยผลพวงจากการที่คุณพ่องด นี่จะคำว่างดนะงดช่วงเข้าพรรษาแต่ผมว่าอย่างที่พูดไปแล้วนะก็ไหนๆงดมาตั้ง3 เดือนแล้วอะ มันน่าเสียดายเวลาที่งดไปนะ
ครับ
เลิกไปเลยกินเหล้ามันขมกินนมดีกว่าผมว่า
<laughs>
หันมาติดนมนะครับเรื่องจริงๆเรื่องจริง
ครับ
เฮ้ยจริง
อีกสักนิดหนึ่งพูดถึงประชาชนทั่วทั้งประ
ผมว่าปัญหาบ้านเราเลยนะเอาง่ายๆเทศกาลทุกเทศกาลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่อ่ะ อยู่บ้านมันฟังแต่ข่าว การเสียชีวิต สงกรานต์ประเพณีที่สวยงามมากๆผมเกิดมาสวยงามมากประเพณีที่ชาวต่างชาติเขาชื่นชมมากในยุคก่อนนะ สวยงามมากประเพณีเนี่ย ผมไม่เที่ยวสงกรานต์มาทั้งหมดเกือบ10 ปีแล้ว ผมเที่ยวมา ล่าสุดผมไปเที่ยวมาแล้วคือผมมีเรื่อง จากคนที่ไม่มีสติ คนเมา พวกคนเมาเห็นไหมครับดูในคลิปนะสงกรานต์ตีกัน ยิงกัน หลายอย่างมากเลย ผู้หญิงก็ ใส่สั้น บางทีผมเจอผู้หญิงนุ่งสั้นนะ ผมเรียก มาที่บ้านมาดูเลย ออกไปข้างนอกได้เปรียบไง มันหลายอย่างบางทีสติมันไม่มีกัน ผมมีลูกสาวด้วยผมไม่ให้ลูกสาวผมไปเที่ยวสงกรานต์เลยนะ ห่วงและห่วงด้วย ผมเคยดูในคลิป นักเรียน แอบมีเพศสัมพันธ์ในโรงภาพยนตร์ แล้วผมมีลูกสาวผมดู ว่าทำไมมันสั้นอย่างวะ
อ๋อ
ไม่ถ้ายาวกว่านี้เราจะได้มีข้อมูลว่า
อ่า อ่า
สถาบันไหน
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือทุกอย่างมันทำไปแบบไม่มีสติกัน ประเพณีที่สวยงาม สงกรานต์ประเพณี ครอบครัวก็คือปีใหม่ทุกคนต้องกลับไปหาพ่อหาแม่ไปหาปู่ย่าตายายไปรวมครอบครัวกันแต่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งกลางทาง ด้วยโชเฟอร์เมา อะไรหลายอย่างเงี้ยผมว่า มันสมควรถึงเวลาแล้วที่ คนไทยทุกๆคนนะครับจะหันมาดูแลตัวเองและหันดูแลครอบครัวบ้าง บางครอบครัวนะฮะที่ว่าค่อนข้างจะเป็นขายแรงงานอะไรอย่างเงี้ย เมาก็มาทะเลาะกับลูกกับเมียมาตีลูกตีเมียซึ่งเป็นภาพที่ว่ามันไม่น่าเกิดแล้ว ใช่แล้ว เริ่มแต่วันนี้นะครับโครงการดีๆอย่างนี้มันเกิดขึ้นมานะ สิ่งหนึ่งคือ อยากจะให้คืออย่าแหกพรรษากัน และพอทำได้ปั๊บท่านก็จะรู้ว่า สิ่งดีๆมันจะตามมาโดยท่านที่ไม่รู้ตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นเงินที่เหลือไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นความสุขครอบครัวมันจะมาโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเลยเวลาท่านนั่งกินเหล้าแน่นอนท่านลูกเมียบางทีลูกๆไม่กล้าเข้าใกล้อย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งถ้าท่านไม่กินเหล้าแล้วผมว่าลูกกับเมีย ลูกจะมาคลอเคลียร์กับท่าน นั่นแหละเป็นความสุขที่ทุนสัมผัสได้ผมฝากด้วยครับบอกตัวเองด้วย
ครับ ครับผมปรบมือให้หน่อยนะครับ
นะครับ ท่านจะเห็นสรีระผมใหม่ วันนี้โชว์นิดนึง
จะถอดกางเกงโชว์เลยฮะ เนาะมีกล้ามมีกล้าม ครับ <laughs> คุณหมอทำได้ไหมครับแบบนี้
วิดีโอของพวกเราแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้านนี้นะครับ